สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเต้ Up to you Channel นะครับ ครับทุกคนก็วันนี้นะครับทุกคนเราจะมารีวิวของนะครับ ก็รู้สึกว่าคลิปรีวิวเนี่ยผมจะห่างหายไปนานมาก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 แบบมาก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 แบบมากเลยอะทุกคนก็วันนี้นะครับผมก็กลับมาแล้วนะครับในการรีวิวของนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมในรายการเต้รีวิว EP ที่ เท่าไหร่ อันนี้ลืมจริงจัง ครับทุกคนก็วันนี้นะครับทุกคนผมจะมารีวิวของอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนมันเป็นของที่ขึ้นชื่อว่าแบบ เป็นแบบส่วนเสริมให้แก่ร่างกายทำให้ร่างกายเรามีแบบบุคลิกภาพที่ดีขึ้นนะครับ ทุกคนเอ้ยผมพูดมาขนาดนี้ทุกคนแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรมันคืออะไร มันคืออะไรเหรอ มันก็คือเจ้าน้องแคลเซียมนะครับทุกคนตัวนี้เลยนะครับทุกคนน้องแคลเซียมพลัสนะครับทุกคนก็ที่ผมกินนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่รู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยสมส่วนก็คือ ผมค่อนข้างที่จะเตี้ยเรียกง่ายๆโอ้ผมเตี้ย เอาส่วนตัวนะครับทุกคนผมเคยทานเจ้าแคลเซียมพลัสอันนี้มาคือประมาณ 2 กล่องแล้วทุกคนก็คือความสูงเพิ่มขึ้นจริงนะฮะผมไม่ได้โกหกความสูงเพิ่มขึ้นจริง แต่ความสูงที่เพิ่มขึ้นน่าจะประมาณนิดหนึ่งนะครับทุกคนประมาณเท่านี้นะครับผมกินไปประมาณ 2 กล่องนะทุกคนแต่ รอบนี้นะครับเขารู้สึกว่าจะมีการออกแบบใหม่แล้วก็น่าจะเปลี่ยนสูตรใหม่นู่นนี่นั่นด้วยนะครับทุกคนผมก็เลยลองสั่งมากินอีกรอบแล้วก็ลองมารีวิวดูนะครับทุกคนก็ได้แหละครับทุกคนใครที่แบบอยากสูงอยากมีส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นให้แบบร่างกายมีบุคลิกภาพที่ดีก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะทุกคนแคลเซียมพลัสอันนี้เขาไม่ได้จ่ายจริงคือ อันนี้ที่ผมมารีวิวก็คือผมใช้เองจริงๆนะครับผมเลยมารีวิว ผมไม่ได้แบบมีสปอนเข้าอะไรผมมารีวิวนะถ้าผมมีสปอนเนี่ยผมจะบอกว่ามีสปอนเข้าจริงๆ ก็ขอให้มี สปอนเข้าทีอะไรก็ได้ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นก็คือผมใช้เองนะครับแล้วก็รีวิวเองด้วยนะทุกคนมือเป็นไร ครับผมก็อยากให้คลิปรีวิวคลิปนี้นะครับมีคนดูเยอะๆก็พอแบบเหมือนไอคลิปรีวิวเซรั่มมะเขือเทศนะครับไปดูกันได้ทุกคนเซรั่มมะเขือเทศผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบน แล้วคุณก็จะพบกับการรีวิวสุดขั้นเทพของ Tae Uptooyou นะฮะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนก่อนที่ทุกคนจะไปชมคลิปนี้นะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเต้ Up to you ด้วยนะครับทุกคน ติดตามให้ผมหน่อยเถอะสาธุ เราเปิดกล่องมานะครับทุกคนเราก็จะเจอกับนี่นะครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นของแถมครับนี่ก็คือเป็นที่มาร์กหน้านะครับทุกคนผมก็จะใช้มาร์กหน้าคืนนี้แล้วกันเนาะแล้วก็นี่ครับทุกคนในกล่องก็จะมีอีกอย่างนะครับนั่นก็คือ first step probiotic ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการเคลียร์ลำไส้ก็จะมีจุลินทรีย์ในนี้นะครับอย่างต่อไปนะครับทุกคนก็จะเป็นน้ำมันตับปลานะครับทุกคนก็ที่ขาดไม่ได้ในแคลเซียมพลัสก็ต้องเป็นน้องน้ำมันตับปลานะครับ Fish Oil Plus วิตามินดีนะครับทุกคนมีส่วนประกอบหลายอย่างมากเลยนะต่อไปอย่างสุดท้ายครับอย่างที่ 4 ก็จะเป็นแคลเซียมพลัสนะครับทุกคนก็ตัวนี้เลยนะครับทุกคนมันจะช่วยให้เราดูดซึมแคลเซียมที่เรารับประทานได้มากขึ้นนะครับทุกคนก็มีส่วนเสริมในการดูดแคลเซียมนะครับทุกคน ผมแบบใช้ตรรกะไหนในการรีวิวตรรกะครับแถไปเรื่อยครับตรรกะนี่นะ <laughs> น้ำมันตับปลาจะมี 15 แคปซูลนะครับ ส่วนน้องแคลเซียมพลัสจะมี 30 แคปซูลนะครับ ก็แคลเซียมพลัส1กล่องสามารถทานนานได้สูงสุด 30 วัน ก็คือตกวันละ 1 เม็ดนะครับ ทุกคนก็จะทานตอนไหนก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยครับ แต่ส่วนตัวผมจะทานเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบตอนคืนเราจะได้แบบร่างกายมันซ่อมแซมตัวเองอะเนาะทุกคนแล้วก็แบบเน้นกินอาหารที่มีแคลเซียมเยอะๆ พวกนมที่มีแคลเซียมเยอะๆนะ และผมขอเสริมอันนี้ขอเสริม ผมเสริมให้ทุกคนกินอาหารให้ครบ5หมู่เหมือนเดิมนะครับทุกคน กินไปเถอะ กินไปเลยไม่ต้องกลัวอ้วนนะฮะแล้วพอเราอยู่ในช่วงวัยรุ่นเนาะทุกคน พอแบบเราค่อยรอไปแบบออกกำลังกายตอนแบบวัยแบบมหาลัยวัยทำงานอะไรแบบนี้ค่อยไปออกกำลังกายก็ได้ เพราะว่าวัยรุ่นมันเป็นวัยกำลังโตนะทุกคนก็กินไปเถอะให้ร่างกายมันแบบ ดูดซับสารอาหารให้เต็มที่นะครับ ถ้าเราอ้วนเฮ้ยอ้วนอ้วนไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมค่อยไปออก อันนี้ผมไม่ได้แบบบอกให้ทุกคนมาหันมาแบบกินกินกินแบบกินทั้งวันทั้งคืนนะ ผมแบบบอกเฉยๆแบบกินแบบกินปริมาณที่พอดีนะทุกคนทำไมไปเรื่องกินแล้วเนี่ย <laughs> กลับมาก่อนกลับมาเรื่องแคลเซียมก่อน ก็กินตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงอีก 30 วันข้างหน้านะครับ ทุกคนก็จะกินน้องแคลเซียมพลัสตัวนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าผมจะกิน 30 วันจริงๆจริงๆนะครับ ผมไม่ได้ตอแหล ครับต่อไปเราก็จะทำการวัดความสูงไว้นะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่ผมจะทานแคลเซียมพลัสนะครับ ทุกคนก็มาวัดความสูงกันเลย จัดมาตัวต้องตรงแนบกับ ผนังนะครับที่เรา
เสร็จแล้ว
แล้วผมก็จะเอาเทปนี้ครับปิดไว้นะฮะว่าตอนนี้ความสูงเท่านี้นะนี่ที่ติดไว้นะฮะนี่นะ
แล้วจะรู้ไหมมันกี่เซน
ให้ดูเฉยๆว่าแบบมันเพิ่มหรือเปล่า ก็มาดูกันครับว่าจะรุ่งหรือว่าร่วงนะครับทุกคนก็ไปดูกันเลยนะทุกคนไปกัน let's go.
ครับทุกคนก็นี่ก็ผ่านมาประมาณเดือนกว่าๆนะครับทุกคนเราก็จะไปทำการวัดส่วนสูงเพื่อดูแบบว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอไปให้เพื่อนนี้วัดส่วนสูงให้ก่อนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขอไปวัดส่วนสูงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมารีวิวอีกรอบให้ดูนะครับทุกคน let's go และต่อไปนี้ก็คือการวัดส่วนสูงหลังจากที่เรากินแคลเซียมพลัสไปเป็นเวลา1เดือนแต่จริงๆมันมากกว่านั้นนะทุกคนก็มาดูกันว่ามันจะมีความสูงเพิ่มขึ้นหรือเปล่าก็อันเก่านะที่วัดก็คืออยู่ตรงนี้นะทุกคนเราก็จะมาดูอันใหม่กันนะ จัดไปลุ่งหรือร่วงมาดูกัน
ออกได้ เฮ้ยถามจริง
เพิ่มขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์อีกรอบนะทุกคนเดี๋ยวเอาไปเอามาติดก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะวัดอีกรอบเพื่อความแน่นอนนะทุกคน รอบที่2
โอเคออกได้
ปึ๊บสติกเกอร์ติด ครับความสูงที่เพิ่มขึ้นมาก็ตอนนั้นครั้งแรกก็จะเป็นอันนี้นะครับทุกคนก็พอผ่านไปเดือนกว่าๆนะครับก็คือเพิ่มมาเท่านี้นะทุกคนก็คือ ถึงหนึ่งก็คือแบบโอ้ยแต่อย่างน้อยมันก็เพิ่มทุกคนก็คือ work นะครับทุกคน ก็มันเพิ่มความสูงได้จริงนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเราไปรีวิวต่อนะทุกคน ครับทุกคนก็สรุปว่าแคลเซียมพลัสตัวนี้นะครับทุกคนมันสามารถเพิ่มความสูงได้จริงนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวของการแบบกินแคลเซียมนะครับทุกคนว่า ใน1เดือนที่ผมกินฮะว่าแบบผมทำอะไรมั่งมันจะช่วยให้ความสูงเพิ่มขึ้นอีกนะทุกคนมาอันดับแรกกันเลยนะครับทุกคน ก็อย่างแรกนะครับทุกคนเราก็ต้องหากินอาหารที่มันมีแคลเซียมเยอะๆนะครับทุกคนก็อาหารที่ผมกินนะครับเป็นแบบอาหารว่างหรือว่าของกินเล่นนะครับก็หลักๆผมก็จะกินนมดีน่างาดำนะครับทุกคนมันจะมีสูตรเขียนคำว่าแคลเซียมสูงครับหรือว่าทุกคนจะแบบไปหาซื้ออย่างอื่นก็ได้ครับที่มันเขียนว่าแคลเซียมสูงครับแบบนี้ก็คือแบบกินได้แน่นอนนะครับเพราะว่าแคลเซียมเยอะดีต่อใจ อย่างที่2นะครับที่ผมทำนะครับนั่นคือการกระโดดเชือกนะครับทุกคนใช่นะครับกระโดดเชือก นะครับมันจะช่วยเพิ่มความสูงด้วยนะครับทุกคนก็เราควรกระโดดอย่างน้อยประมาณ 15 ถึง 30 นาทีเป็นอย่างต่ำนะครับทุกคนก็ไปทำกันได้นะครับทุกคน อย่างที่3แล้วทุกคนก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนอนหลับพักผ่อนนะครับทุกคนใช่นะครับทุกคนทุกคนควรจะนอนหลับก่อนเวลา3 ทุ่มนะครับทุกคนมันจะเป็นการดีมากเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราหลับเนี่ยมันจะมีร่างกายของเราเนี่ยมันจะหลั่งสารอะไรนี่แหละที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะครับทุกคนก็แนะนำให้นอนก่อน3 ทุ่มแล้วกันเนาะ อย่างที่ผมจะบอกเป็นอย่างสุดท้ายนะครับทุกคนเวลาที่เรากินแคลเซียมพลัสหรือว่าไม่ได้กินอะไรนะทุกคนเรา ควรจะหลีกเลี่ยงพวกกาแฟ ชาน้ำอัดลมอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าไม่กินก็คือจะเป็นอะไรที่โคตรดีแบบ the best เลยทุกคน แล้วก็มาในส่วนของเรื่องราคาที่ผมสั่งมานะครับผมก็สั่งมาจาก LINE แคลเซียมพลัสนะครับโดยตรงเลยนะครับก็คือต้องไปสั่งจองล่วงหน้าก่อนนะครับแล้วก็โอนเงินจองนะครับเพื่อเขาจะแบบไปจองสินค้ามาราคาของผมที่ผมสั่งมาทดลองผมมาสั่งราคาทดลองมาก็คือ1กล่องนะครับยอดรวมสินค้าทั้งหมดนะครับยังไม่รวมค่าส่งก็จะเป็นราคาที่390 บาทนะครับส่วนรวมค่าส่งก็50 บาทนะครับยอดรวมทั้งหมดกลายเป็น440 บาทนะครับซึ่งมันมีแบบราคาแบบหลายเรทมากเลยนะครับคน
A few moments later.
และถ้าใครสนใจอยากที่จะมีความสูงที่เพิ่มขึ้นแบบเลิกเตี้ยอะไรแบบนี้นะทุกคนก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะครับแคลเซียมพลัสนะครับก็จะเป็น IG แคลเซียมพลัสนะครับผมก็จะแปะรูปไว้แบบนี้แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับทุกคนก็ IG ตามนี้นะครับส่วน LINE นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับสามารถไปกดติดตามแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับทุกคนก็มีอะไรแบบสอบถามสงสัยอะไรก็สามารถทักไปถามทางร้านได้เลยนะครับทุกคนก็คือที่ผมแบบเอามารีวิวนี่คือแบบเขาไม่ได้จ่ายนะครับผมแบบอยากแบบรีวิวแบบด้วยตัวเองอ่ะว่าแบบกินแล้วมันจะเห็นผลอะไรแบบจริงไหมแต่ก็สรุปว่าเห็นผลแบบจริงแท้แน่นอน 100% นะครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปรีวิวแคลเซียมพลัสนะครับเจ้าน้องตัวนี้นะครับทุกคนก็คือ ดีทุกอย่างเลยนะครับทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าใครอยากดูคลิปรีวิวอะไรของผมนะครับก็สามารถไปดูคลิปรีวิวก่อนๆหน้านี้ของผมได้ครับนั่นก็คือการรีวิวเซรั่มมะเขือเทศนะครับอันแรกเลยครับแล้วก็มีแบบรีวิวมากมายเลยครับทุกคนก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างด้านบนคลิปเลยนะครับทุกคนสามารถกดจิ้มเข้าไปดูได้เลยนะทุกคนถ้าใครอยากให้ผมรีวิวอะไรก็ช่วยคอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนก็เขียนมาเลยแบบอยากให้ผมรีวิวอะไรผมก็จะลองอ่านดูว่าแบบถ้าผมรีวิวได้ผมก็จะรีวิวแต่ถ้าผมรีวิวไม่ได้ผมก็ต้อง <laughs> ขอโทษด้วยนะครับทุกคนก็จะพยายามแบบรีวิวให้ได้นะทุกคนครับก็เนื่องด้วยไม่ค่อยมีเงินจะรีวิวเท่าไหร่นะก็สปอนเซอร์เข้าได้ครับสปอนเซอร์เข้าได้ครับ What? ครับทุกคนก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ดีกว่านะทุกคนก็ผมขอตัวไปก่อนดีกว่านะครับก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคนบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม IG Tae Un Myung ด้วยครับทุกคนก็ไปจริงแหละบ๊ายบาย ก็ อย่าลืมไปกดติดตามแคลเซียมพลัสนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย